สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านกันค่ะ กลับบ้านแต่ละรอบ เฮาก็สิมีความสุขกันจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่เด็กน้อยตื่นขึ้นเช้ามาก็มาหาย่างชมบรรยากาศค่ะ เข้าฮั้วเข้าสวน พ้อหมากไม้หมากไร่ มาย่างชมฮั้วชมสวนกันค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิออกไปนากัน พู้นไปหาเบิ่งดอกกระเจียว ปลูกไว้นาค่ะ ดอกกระเจียวเนี่ยค่ะ กำลังออกเลยค่ะ ย่างหาชมสวนกัน ไปบ้านแต่ละเทื่อก็มีแต่แบบนี้ล่ะค่ะ ไปไฮ่ไปนา กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนะคะ กับลูกกับหลานพากันไปไฮ่ไปนาค่ะ นี่ค่ะ ไปป่าบักพร้าว ไปหาเก็บดอกกระเจียว หาเก็บดอกกระเจียว หาเก็บหัวปลี ตะไคร้นะคะ นะคะ ตะไคร้ก็ปลูกไว้หลาย ข่าก็ปลูกไว้หลายค่ะ เก็บมาไว้จะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ หลังจากเก็บตะไคร้เสร็จแล้ว เราก็มาหาหน่อไม้ค่ะ หาหน่อไม้ เอามาเฮ็ดเทิงสด เฮ็ดเทิงดองไว้เนาะค่ะ ได้มาหลายเติบค่ะ หาหน่อไม้มาเอาไว้ถ้าไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานค่ะ แล้วก็มาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเฮาปลูกไว้มันเป็นจั่งใดแหน่ สิตายหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มันแล้งค่ะ ช่วงหน้าแล้งมันก็สิตายไป ถ้าฝนมามันก็สิขึ้นให้อยู่ละมั้งเนาะค่ะ นะคะ ต้นบักพร้าวต้นนี้ก็เอามาปลูกใหม่ค่ะ ปลูกไว้อยู่ขอบสระเนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิเข้าบ้านมานะ ผู้เป็นแม่ก็สิมาห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มใบบักพร้าวค่ะ ยอดบักพร้าวนี่ค่ะ ห่อข้าวต้มไว้ให้ลูก ได้ไปกินนำทางค่ะ ขากลับเนาะค่ะ ก็สิเตรียมเฮ็ดไว้ให้ลูกแบบนี้ล่ะค่ะ ตกแลงมาเฮาก็สิมีการปาร์ตี้กันนิดหน่อยค่ะ กินอย่างนั่นอย่างนี้ กินเฉพาะครอบครัวเฮาเนาะค่ะ นี่เพิ่นนี่ได้ไปบ้านก็สิม่วนหลายพุ้นนาง มีความสุขค่ะ เวลาได้ไปบ้าน ไปพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งพี่ทั้งน้องพุ้นค่ะ พากันม่วนหลาย มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ไปครบหน้าครบตากัน ญาติพี่น้องกัน เฮาก็เล่นกินกัน พาลูกพาหลานเล่นกินม่วนกันอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ ญาติพี่น้องเฮาก็มีส่ำนี้ มีส่ำนี้เฮาก็อยู่กินกันส่ำนี้เนาะค่ะ ม่วนคักเพิ่น โอ้ย สนุกสนานค่ะ ไปบ้าน พาลูกพาหลานเล่นกิน โอ้ย ม่วนเพิ่น ม่วนคักกับเพิ่นนี่แหละค่ะ ม่วนคักพุ้น จักว่าแม่นหยังเป็นหยังเพิ่น มีความสุขเนาะค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินไป ผู้กินก็กิน ผู้เล่นก็เล่นเนาะค่ะ สนุกสนาน ม่วนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ลูกหลานพากันกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วเพิ่นก็หาหม่องปู้นจับกลุ่มคุยกันค่ะ ทางปู้นก็หลานน้อย เทิงหลานใหญ่ ทางนี้ก็ยังม่วนอยู่บ่ทันเซา ม่วนอยู่ผู้เดียวนี่ เปิดเพลงม่วนอยู่หั่นน่ะ ปู้นทางนี้บ่ไหวแล้วค่ะ สลบไปแล้วหนึ่งราย แบตหมดแล้วค่ะ นะคะ ตื่นขึ้นเช้ามา เฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินเนาะค่ะ อันนี้ได้แกงเห็ดเผาะเนาะค่ะ นี่ก็เพื่อนบ้านเอามาฝากเนาะค่ะ ไปบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็พาแม่ออกมาเที่ยวนะคะ สวนอินทผลัม นี่ค่ะ มาเก็บกันสดๆไปเลยค่ะ ซื้อกันสดๆไปเลย เป็นทะลายกันไปเลยค่ะ เป็น เนี่ยค่ะ มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เฮาก็สิให้เพิ่นแบ่งให้เป็นถุง ถุงละ 3 โล 3 โลนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็สิกลับมาเตรียมจัดของไปทำบุญกันค่ะ กลับไปบ้านก็สิไปทำบุญ หาของไปวัดไปวาเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ชีวิตครอบครัวเฮาก็เป็นครอบครัวน้อยๆค่ะ แต่ว่าก็กลับบ้านยามใดก็มีความสุขค่ะ ครอบครัวของเฮา จุดหลักจุดอันนี้ของครอบครัวก็สินี่แหละค่ะ สองเฒ่า ตากับยายเนาะค่ะ เป็นจุดหลักของครอบครัวเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ